นานนับร้อยปีมาแล้ว ลุ่มน้ำเพชรบุรีหล่อเลี้ยงชีวิตน้อยใหญ่ แต่ใต้สายน้ำนี้ยังซ่อนตำนานแห่งเงามืด ที่แม้กาลเวลายังไม่อาจลบเลือน ลึกลงไปใต้พื้นดิน ในรอยแยกแห่งบาดาล นางจระเข้ใหญ่ผู้ชราภาพ บวงสรวงต่อเจ้าแม่คงคา อ้อนวอนให้เผ่าพันธุ์จระเข้กลับยิ่งใหญ่ ไข่ศักดิ์สิทธิ์หนึ่งฟองจึงถือกำเนิดณที่นั้น คืนเพ็ญน้ำขึ้นเต็มฝั่ง แสงฟ้าผ่าลงกลางหนองบึง เสียงสะเทือนเลือนลั่น ราวสวรรค์เปิดทางให้สิ่งลี้ลับถือกำเนิด และแล้วเปลือกไข่ก็ร้าวทีละน้อย ในเงามืดของรากไม้น้ำ ลูกจระเข้ตัวหนึ่งคืบคลานออกจากเปลือก เกล็ดดำมันวาวสะท้อนแสงจันทร์ ดวงตาสีอำพันวาววับราวกับเปลวเพลิง ชาละวัน ชื่อที่เหล่าจระเข้ผู้เฒ่าขนานนามให้ ด้วยเกรงกลัวในอำนาจลี้ลับ ชาละวันเติบโตกลางสายน้ำลุ่ม เพื่อนร่วมฝูงต่างรับรู้ได้ถึงกลิ่นอำนาจแม้อย่างเล็ก แต่พลังในกายเจ้าจระเข้หนุ่มนั้น เกินกว่าจระเข้ทั่วไปหลายเท่า เมื่อเหยื่อเผลอพลาด ชาละวันเคลื่อนตัวเร็วดุจฟ้าผ่า เขี้ยวแหลมตะปบปลายักษ์ได้เพียงพริบตา เลือดแดงฉานใต้สายน้ำ คือสัญญาณว่า เจ้าพระยาแห่งลุ่มน้ำได้ถือกำเนิดแล้วอย่างแท้จริง ค่ำคืนหนึ่ง เสียงคำรามของชาละวันสะท้อนทั่วลุ่มน้ำ สัตว์น้อยใหญ่พากันหนีหาย เหลือเพียงเงาดำมืดแหวกว่ายอย่างหยิ่งผยอง นี่คือสัญญาณที่เหล่าชาวบ้านจะได้ยินจนหวาดกลัวไปหลายชั่วอายุคน สายน้ำเพชรบุรียังคงไหล และชาละวันจะเติบโตขึ้นจนไม่มีผู้ใดต้านได้ ตำนานของเจ้าพระยาจระเข้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น